สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอบทที่ 2 โลกและการเปลี่ยนแปลง เพื่อนๆได้ศึกษาโครงสร้างโลกกันมาแล้วนะคะ วันนี้พวกเราจะมาพูดถึงเพจกันนะคะ เพจ คือแผ่นธรณีที่ประกอบไปด้วยทวีปต่างๆ เพจก็จะประกอบไปด้วยนะคะ สีเขียวคือเปลือกโลกทวีป ส่วนสีขาวคือเปลือกโลกมหาสมุทร สีน้ำตาลนะคะ คือ mantle mantle เนี่ยจะเป็นสถานะของแข็ง เป็นชั้นหินหนืด ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะว่าเพจแต่ละเพจเนี่ยค่ะ จะมีรอยหยักๆๆๆเนี่ยที่สามารถเชื่อมต่อกันได้ โดยมีหลักฐาน 4 ข้อในหนังสือนะคะ คือ 1. รอยต่อของทวีป 2. ความคล้ายคลึงกันของแผ่นของกลุ่มหินและแนวภูเขา 3. หินที่เกิดจากการสะสมตัวของตะกอนจากธารน้ำแข็ง และสุดท้ายนะคะ 4. ซากดึกดำบรรพ์ค่ะ ได้เสนอทฤษฎีที่มีชื่อว่าทฤษฎีธรณีแปรสันฐานแผ่นธรณีนะคะ โดยตั้งสมมติฐานว่าทวีปในอดีตทั้งหมดเป็นผืนแผ่นดินเดียวกันนะคะ เรียกว่าแพนเจียค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปแพนเจียเริ่มแยกออกนะคะ จนกระทั่งเกิดเป็นทวีปดังปัจจุบันค่ะ
การขยายตัวของพื้นมหาสมุทรนะคะ นักวิทยาศาสตร์ได้อธิบายไว้ว่า เมื่อแผ่นธรณีเกิดรอยแยก แผ่นธรณีจะเกิดการเคลื่อนตัวออกทาง อย่างช้าๆตลอดเวลาทำให้เกิดรอยแยกใหม่ที่มีอายุน้อยที่สุดนะคะ ส่วนแผ่นธรณีใกล้ขอบทวีปจะมีอายุมากที่สุดค่ะ เมื่อดันกระดาษสีแดงขึ้นตามรอยแยก กระดาษสีแดงจะมีการเคลื่อนที่ออกทางด้านข้างนะคะ กระดาษสีแดงเป็นหินหนืดจะมีอายุน้อยที่สุด น้อยกว่าหินใกล้เคียงนะคะ กระดาษสีน้ำเงินนะคะ จะเป็นชั้นหินที่มีอายุมากที่สุด การขยายตัวของพื้นมหาสมุทรมีการขยายตัวออกทางด้านข้าง โดยกระดาษสีแดงจะแทนเป็นหินหนืดที่มีอายุน้อยที่สุด รองลงมาเป็นกระดาษสีเขียวและสีน้ำเงินจะมีอายุมากที่สุดค่ะ ขอบคุณค่ะ
เคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคนะคะ เราให้กระดาษแต่ละใบเนี่ยเป็นแผ่นธรณีภาคแต่ละแผ่น อันนี้คือแผ่นที่1แผ่นที่2แผ่นที่3แผ่นที่4แผ่นที่5แล้วก็แผ่นที่6นะคะ เมื่อแผ่นธรณีภาคแต่ละแผ่นเนี่ยเคลื่อนตัวก็จะเป็นดังนี้นะคะ ค่ะ ก็จะปรากฏว่าแผ่นที่1กับแผ่นที่2เนี่ยเคลื่อนที่ชนกัน และแผ่นที่2กับแผ่นที่3เนี่ยเคลื่อนที่ห่างออกจากกัน และแผ่นที่1กับแผ่นที่4เนี่ยจะเคลื่อนที่เฉือนกัน ส่วนแผ่นที่5กับแผ่นที่6จะเคลื่อนที่ชนกัน และแผ่นที่4กับแผ่นที่5เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ห่างกัน แล้วเราก็จะได้ข้อสรุปดังนี้นะคะ การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาคเนี่ยจะมีอยู่3แบบ ก็คือเคลื่อนที่ชนกัน เคลื่อนที่ห่างออกจากกัน แล้วก็เคลื่อนที่เฉือนกัน ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ